สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ช่างยศจะมาอัปเกรดการก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะครับสถานีสะพานพุทธให้พี่น้องดูนะครับผม นี้นะครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับสถานี สะพานพุทธ ฝั่ง โรงพยาบาลนันอานะก็ยังไม่เสร็จนะนี่นะตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะยังก่อสร้างอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็นน่าจะเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นของสี่แยกมันแขกนะครับตรงนี้นะครับ ทางขึ้นสี่แยกมันแขกนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศนะครับก็นี่นะครับตอนก่อสร้างก็ ก่อสร้างเหมือนเดิมนะครับขุดดินอยู่นะครับ ขุดดินขนดินเหมือนเดิม นะครับขุดดินขนดินเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง นะครับสถานีสะพานพุทธนะครับผม นี่ก็ถ่ายพี่น้องเห็นนะครับ อีก3 ปีข้างหน้าจะคงจะไม่เห็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง นะครับอีก3 ปีข้างหน้าคงจะเสร็จไป น่าจะเสร็จไประดับหนึ่ง ก็ประมาณปี นะครับประมาณปี ในนี้68ใช่ไหม นับประมาณปี72 73ประมาณปี73คงจะได้ใช้กันนะครับสารได้เสร็จ ใช้กัน นะครับ ปี73ถ้าน้ำไม่ท่วมก่อนนะปี73ได้ใช้แน่นอนนะครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานี สะพานพุทธนะครับผม วันนี้รถก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับวิ่งโลดๆนะครับพี่น้อง นะครับ การก่อสร้างก็ก่อสร้างไปเหมือนเดิมนะครับนี่ ขุด รถโดยขุดดินนะครับขุดดินได้เยอะเหมือนกันนะครับพี่น้อง ขุดที่ได้3 เที่ยวเต็มคันรถเลยนะ3 เที่ยวเต็มคันรถเลยนะครับ ครับเห็นไหม ขุดทีได้3 เที่ยวได้เต็มคันรถคันหนึ่งเลยนะครับรถพ่วง เยอะเหมือนกันนะครับตอนนั้นก็จะเป็น ยกของนะครับเป็น ยกของกัน นะครับนี่คือบรรยากาศการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานี สะพานพุทธนะครับพี่น้อง นี่ก็อัปเกรด ให้พี่น้องดูนะครับผม นี่ครับ กดนี้เรียบร้อย รถไป ขึ้นสะพานบวกเก้าก็รถวิ่งได้เรื่อยๆนะครับผม สะพานพุทธก็จะติดอย่างนี้แหละครับติดตามไฟแดงนะครับผม แล้วก็วิ่งได้ช่องทางเดียวนะครับ วิ่งได้ช่องทางเดียว